ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าดวงจันทร์มีน้ำจริงหรือเปล่า ผมก็สงสัยเหมือนกัน มาไขความลับอวกาศไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อนานมาแล้ว นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าดวงจันทร์แห้งแล้ง แต่การสำรวจล่าสุดของยานอวกาศหลายลำบอกเราว่า เฮ้ย มีน้ำจริงด้วย เจ้าน้ำที่ว่าไม่ได้เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่เราจะไปว่ายน้ำเล่นกันได้นะครับ แต่มันอยู่ในรูปของน้ำแข็ง ซ่อนตัวอยู่ตามหลุมอุกกาบาตบริเวณขั้วดวงจันทร์ แล้วน้ำแข็งมันมาจากไหนล่ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัย อาจจะมาจากการพุ่งชนของดาวหาง หรืออาจจะเกิดจากปฏิกิริยาทางเคมีบนดวงจันทร์เอง การค้นพบน้ำบนดวงจันทร์มีความสำคัญมากๆเลยนะ เพราะมันอาจเป็นแหล่งทรัพยากรสำหรับนักบินอวกาศในอนาคต เราสามารถนำน้ำแข็งมาละลาย ดื่ม หรือแม้กระทั่งแยกเป็นออกซิเจนเพื่อหายใจได้ สรุปแล้ว ดวงจันทร์มีน้ำจริง ๆ ครับ แม้จะไม่ใช่น้ำที่เราคุ้นเคย แต่ก็เป็นก้าวสำคัญในการสำรวจอวกาศ และอาจนำไปสู่การตั้งถิ่นฐานบนดวงจันทร์ในอนาคต รอติดตามกันนะครับ